หนังสือเล่มนี้ พิมพ์เมื่อปี 2540 ปัจจุบันนี้ 2566 ก็ผ่านมาแล้ว 26 ปี กระดาษ อย่างดีอย่างนี้ แต่ว่า เป็นหนังสือทากาวอย่างเดียว ย่อม หลุด มันจะทำยังไงได้ แม็กที่จะ เย็บ หนังสือนี่มันไม่ถึงความยาว คือแม็กมันเล็กก็เลยต้องแบ่งเป็นเย็บเป็นสองชุดแบบนี้ นานแล้ว ก็ต้องห่อเอาแบบนี้ ชั่วคราว คือหนังสือเล่มนี้เป็นพระประวัติและผลงานของ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ ก็คือ Juan อุฏฐายีมหาเถระ เป็นเรียกว่าเป็นหนังสือประวัติและผลงาน ถือว่าเป็น ครบรอบ100 ปีนับตั้งแต่วันประสูติแห่งสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ เนี้ย พระสังฆราช พระองค์นี้ นี่เป็นพระประวัติ เป็นพระ สังฆราช แห่งวัดมกุฏกษัตริยารามวัดมกุฏ พระอาจารย์จวนนี่เป็น คนราชบุรีนะเนี่ย อำเภอบ้านโป่งจังหวัด ราชบุรี นี่พระรูป มีรูปไม่ค่อยมากหรอก แต่ก็ มีความสำคัญ ทางประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนา แล้วก็ด้านหลังก็มีอีกหน่อย พระรูป เป็นสองชุด หน้าปกอย่างนี้